ภาพบันทึกจากหน้าสื่อ และ footage ของทีมภาพยนตร์สารคดีชุดนี้ ที่เจาะลึกและสะท้อนแก่นสารของการต่อสู้ของคนรุ่นใหม่ และของพรรคอนาคตใหม่ ที่มีต่อการกดขี่และจากเหล่าเผด็จการ พร้อมทั้งการขับเคลื่อนประชาธิปไตยของคนรุ่นใหม่ ที่สนับสนุนพรรคอนาคตใหม่สนับสนุนธนาธรมาจนถึงวันที่ธนาธรถูกระงับสิทธิ์ในการไม่ให้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภาผู้แทนราษฎร สารคดีนี้ฉายภาพไปยังบุคคลที่แวดล้อมตัวธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอย่างเช่นปิยบุตรแสงกนกกุลอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและอดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่พนิกาวานิชช่อนะครับซึ่งเคยทำงานที่ Voice นะครับอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและอดีตโฆษกพรรคอนาคตใหม่ภาพยนตร์เรื่องนี้ผมได้ไปชมแล้วก็ในวันที่ผมไปชมเนี่ยบังเอิญผมเจอช่อด้วยความบังเอิญช่อเคยทำงานที่ Voice TV แล้วก็เป็นคนซึ่งเคยรับผิดชอบข่าวต่างประเทศในรายการน่าจะเป็นรายการชื่อว่า World Update แต่ว่าตอนนั้นเรามีข่าวต่างประเทศที่มีรายการซึ่งอาจจะมีการใช้ชื่ออื่นด้วยแต่ว่าช่อก็เป็นหนึ่งในคนหลักอ่ะซึ่งทำข่าวต่างประเทศที่ Voice TV แล้วผมก็เคยได้มีโอกาสเจอช่อที่นั่น ช่อเป็นคนซึ่งจบการศึกษามาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะครับแล้วก็เรียนต่อที่น่าจะเป็น London School of Economics นะฮะเป็นคนที่มีความรู้ความอ่านแล้วก็ เป็นคนซึ่งมีความไวต่อประเด็นข่าวและประเด็นการเมืองมากที่จะเป็นคนซึ่งจับอะไรแล้วก็ เรียกได้ว่าเรียนรู้ได้เร็วมากแล้วก็เข้ามาทำงานที่ Voice ผมคิดว่าในช่วงนั้น น่าจะเป็นช่วงซึ่งจบปริญญาโทมาแล้วก็เป็นคนซึ่งไฟแรงทางการเมือง เป็นคนที่จิตใจเต็มไปด้วยประชาธิปไตยได้มีโอกาสเจอช่อพนิกาวานิช ซึ่งช่อเนี่ยปกติเป็นคนดุนะฮะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยไม่ได้เจอคือถ้าคุณไม่เข้าใจว่าช่อดุไม่ดุเนี่ยคุณไปถาม เท่าพิภพหมักเบียร์ลิ้มจิตรกรนะฮะ เดี๋ยวเท่าพิภพจะเล่าให้ฟัง แต่ว่า ผมเจอช่อเพราะว่าผมไปดูหนังอีกเรื่องหนึ่ง ในวันพฤหัสบดีที่ แล้วเนี่ยแหละพฤหัสบดีที่แล้วผมไปดูหนังเรื่อง The Watchers ซึ่งเป็นหนังสยองขวัญ หนังเรื่อง The Watchers เป็นหนังสยองขวัญเนี่ยของ M. Night Shyamalan ซึ่ง M. Night Shyamalan เนี่ยเขาทำภาพยนตร์สยองขวัญเกี่ยวกับผีเปรต น่ากลัวมาก สิ่งที่ผมทำเนี่ยก็คือว่าผมไปดู หนังสยองขวัญเนี่ยรอบ 11 โมง ผมดูไปสักพักผมทนดูไม่ได้ ผมกลัวมาก ผมเลยเปลี่ยนแผนเพราะตอนแรกผมจะดู หนังของ M. Night The Watchers เสร็จแล้วผมจะต่อด้วย Breaking the Cycle หนังเกี่ยวกับอนาคตใหม่ผมเตรียมที่จะไปดู นะพอผมดูของ M. Night ไปสักพักผมทนไม่ได้ผมเลยเปลี่ยนโรง นะจากโรงที่8ผมเดินมาโรงที่9แล้วก็เลยเข้าไปนั่งดู อำนาจศรัทธาอนาคต เดี๋ยวผมจะรีวิว แต่ผมเล่าก่อนตอนที่ผมขึ้นไปเนี่ยบังเอิญช่อกับเพื่อนๆเขาสองสามคนเนี่ยเขาเตรียมที่จะไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันใช่ไหมฮะเขาก็ถามผมทำคลิป TikTok สัมภาษณ์ สิ่งที่ผมบอกเขาคือว่า ในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย พรรคการเมืองซึ่งจะชนะการเลือกตั้งและได้เป็นรัฐบาลเนี่ย จะเป็นพรรคการเมืองซึ่งได้ฐานเสียงของคน ทุกคนที่เลือกก้าวไกล รอบที่แล้ว คือฐานเสียงตรงนั้นเนี่ยฐานเสียงฝ่ายประชาธิปไตย progressive สีส้มเนี่ย นั่นคือฐานเสียงซึ่งจะขยายในรอบหน้าคือรอบที่ผ่านมาชนะเท่าไหร่เนี่ยก็ว่ากันแต่รอบต่อไปจะชนะใหญ่กว่าเดิม และชนะใหญ่กว่าเดิมอันนี้ที่ผมพูดนะ มันไม่ใช่ว่ายุบไม่ยุบ ชนะใหญ่กว่าเดิมคือฐานเสียงตรงนี้พลังของประชาชนในส่วนนี้ ที่ต้องการเลือกพรรคสีส้ม Democratic Progressive หรือ Social Democracy นะในคำพูดของอาจารย์ชำนาญจันเรืองเนี่ยอดีตอนาคตใหม่นะฮะแล้วก็อดีตแล้วก็ปัจจุบันคณะก้าวหน้าเนี่ย และเป็นคนซึ่งคิดเรื่องเชียงใหม่มหานครเนี่ย Social Democracy Democratic Progressive Center Left whatever ฝ่ายประชาธิปไตยสีส้มเนี่ย คือพรรคซึ่งจะชนะการเลือกตั้งรอบหน้า ไม่ว่าพรรคนั้นจะเป็นพรรคซึ่งชื่อว่าก้าวไกลหรือพรรคซึ่งชื่ออื่น เพราะฉะนั้นผมบอกชอบว่าการเมืองไทยอ่ะนี่วันนั้นที่คุยกันก่อนที่ผมจะขึ้นไปดูหนังเนี่ยนะฮะเพราะว่าเขาไปดูในวันซึ่งเป็นวันปฐมฤกษ์นะฮะวันแรกซึ่งเข้าฉายเนี่ย ผมบอกเขาว่าในที่สุดแล้วเนี่ยการเมืองไทยตอนนี้มันไม่มีอะไรมาก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับก้าวไกลเนี่ย คนที่ capture ความต้องการของประชาชนตรงนี้ซึ่งเป็นประชาธิปไตย progressive สีส้มเนี่ย คนนั้นจะได้เป็นรัฐบาล ผมขึ้นไปดูภาพยนตร์หลังจากที่ผมคุยกับเขาแล้วก็ทำคลิปอัดคลิป TikTok กันเนี่ยนะฮะ แล้วผมออกมาแล้วผมมีความรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นปัญหาในเมืองไทย มันคือการที่เราขาด parliamentary supremacy คือเราอยู่ในโลกซึ่งสื่อสารมวลชน ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์วิทยุพิธีกรอินฟลูเอนเซอร์ทีวี มักจะตั้งคำถามว่า กกต.จะทำอย่างไร แล้วก็เชิญแขกมานั่งคุย ศาลรัฐธรรมนูญจะทำอย่างไรแล้วก็เชิญกูรูมานั่งวิเคราะห์ นะเชิญนักร้องมานั่งคุย จะเชิญคนนี้ซึ่งมาบอกว่าควรยุบไม่ควรยุบถ้ายุบแล้วเกิดอะไรขึ้นควรตัดสิทธิ์ไม่ควรตัดสิทธิ์ควรยื้อไม่ควรยื้อควรเลื่อนไม่ควรเลื่อนมีผลอย่างไร ทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะ ทั้งพิธีกรยูทูบเบอร์สื่อสารมวลชนทีวีวิทยุ อินเทอร์เน็ต personality เนี่ยถูกดึงให้เข้าไปอยู่ในหลุม แห่งการที่ยอมรับ ในสิ่งที่มันไม่เป็นประชาธิปไตย ผมจะเชิญชวนให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะไปบอก เพื่อนๆแล้วก็ญาติพี่น้องที่ท่านผู้ชมรู้จัก ว่าเฮ้ยตาสว่างกันได้แล้ว ในระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยไม่มีไม่เป็นและคงไม่มีวันเป็นเนี่ยนะฮะ ในประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เนี่ยนะฮะ มันไม่มีครับ องค์กรอิสระมายืนค้ำหัวฝ่ายนิติบัญญัติเช่นนี้ ในประชาธิปไตยที่สมบูรณ์นะฮะสสไม่ต้องมานั่งบอกว่าน้อมรับ คุณจะให้น้อมรับการถูกละเมิดสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของมนุษย์เนี่ยนะฮะ จะน้อมรับไปเพื่อ ตื่นได้แล้ว เพราะไม่ว่าคุณจะเป็นพลเมืองสีไหนเนี่ยนะฮะตั้งแต่เขียวยันน้ำเงินยันเหลืองยันส้มยันแดง สื่อสารมวลชนคุณเลิกตั้งคำถามได้แล้ว คุณท่องได้แล้ว คุณท่องตามผมได้แล้ว หมดยุคแล้ว ที่องค์กรกึ่งตุลาการจะมายืนค้ำหัวประชาชน เรามานั่งบอกว่าให้เราเนี่ย เลือกหรือไม่เลือกใคร ประชาชนจะเลือกหรือไม่เลือกใครอ่ะมันเป็นเรื่องของประชาชนเป็นสิทธิ์ของปัจเจกบุคคล เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น กับอนาคตใหม่ กับก้าวไกล กับก้าวหน้าเนี่ยนะฮะ เสียงเรียกร้องจากประชาชนเนี่ยตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่ที่สมัยที่มีพรรคสังคมนิยมอ่ะ จนถึงวันที่มีพิธามีธนาธรมีพนิกามีปิยบุตรแล้วก็มีคนอื่นอีกในอนาคตเนี่ยนะฮะ พลังส่วนนี้มันชัดเจนแล้ว พลเมืองของราชอาณาจักรไทยต้องการ democratic progressivism ในรูปแบบที่พัฒนาประเทศชาติไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์กว่านี้ ปิดท้ายถ้าจะรีวิว ประเทศนี้ต้องมีพรรค อย่างอนาคตใหม่ประเทศนี้ต้องมีพรรคอย่างก้าวไกล ประเทศนี้จะมีพรรคแนว center left ที่พัฒนา บีบให้ฝ่ายขวาเนี่ยหัดคลายอำนาจบ้าง สังคมมันต้องมี peaceful evolution ถ้าคุณยับยั้งไม่ให้สังคมมีการพัฒนาการอย่างสันติ คุณแค่ต้องการเชื้อชวนให้ประชาชนลุกฮือขึ้นมา และสร้าง การปฏิวัติอย่างไม่สันติ